สุขสบายดีพี่น้อง ตอนแรงๆ เพราะว่ามื้อนี้เนี่ยมีนักร้องสาวมาพี่น้อง ที่มีนักร้องสาวมาเล่นนำเมื่อก่อนมันก็เป็นนักร้องสีโด่งดังอยู่ดอกพี่น้อง เป็นนักร้องที่โด่งดังมาก่อน <laughs> แต่น้องสาวหลานะพี่น้องเนาะอ่ะบัดนี้เฮาไปพบกับนักร้องสาวเลยไป
เบิ่งในยาว
อ่ะพี่น้องบัดนี้มาพบกับน้องพ่อหรือน้องเตี้ย
พรสุขภาพสบายดีเด้อ
สบายดีเจ้ามื้อนี้ก็มีนักร้องสาวมาเนาะพี่น้องเนาะ
สวัสดีเป็นแดนเซอร์ก็ได้
เนี่ยน้องพรสวรรค์ ฮะ
เป็นแดนเซอร์ก็ได้
มาสมัครแดนเซอร์บ่
เว้ย
เอาบ่เป็นนักร้องบ่
แหม่
เลิกแล้วบ่
ได้เบิดได้ทั้งห้องได้ทั้งเต้นได้เบิด
เออ
เอาเมาผู้เดียว
อ่ะว่าซั่นบ่เดี๋ยวนี้
เว้ย
จ้างจ้างห้าสิบพันไดคืนหนึ่งนั่น
ได้นะ เต้นนี้
งานหนึ่งนั่น
เกินร้อย
เต้นห้าล้านจ้างห้าสิบเต้นห้าล้านวะ
เออ เต้นหาหลานจ้างหาชิปก็เอา
บ่
อืม
มาอยู่บ้านเฮานี่บ่นี่
แม่มาอยู่บ้านเฮาแล้ว
สบายเนาะอยู่สวรรค์เป็นอะไรขึ้นลงมา
อืมบ่มีใครอยู่เฮือน
เออบ่เฮือนจักหลังเดี๋ยวนี้นะ
มีเฮือนหลังเดียวนี่แล้ว
แน่ปะไว้ตัวมันไปเลาะกินหญ้าคือควายตัว
ว้ายโอ้นะอยู่บ้าน
อยู่บ้านเฮานี่ล่ะกลับมาบ้านเฮาเลยเนาะ
แม่น
ที่แหละ
มันเป็นบ้านเฮา
มาตายหั่งอยู่พุ่นแหละ <laughs>
ฮะเออหาคนงานเด้อ
ผลงานหยังก็มีผลงานหยังนี่
โอ้ยมีอยู่เลยเนาะ
เอาเว้าเว้าเว้าสู่ฟังผลงานพี่บ่สู่น้องฟังเบิ่งกันเนาะ
ฝากติดตามทางอัน
เออ
อันช่อง YouTube
YouTube อยู่
พรลัส
เออ
P H O N E ยาวาง L A S
เออ
เฮ้ย
ว่า
เพลงดังได้เปิดใช้ตู้นี่ห้วยขับบ้านขับเมืองแล้วเนี่ยน่ะ
มีผลงานหยังนี่ล่ะเอาเว้าเว้าสู่พี่พี่น้องฟังเบิ่งกันนะ
มีผลงานอ่ะ ผลงานแรกกะผู้สาวชาวนาผลงานที่สองกะฮักเขาก็ไปซาผลงานที่สามกะลืมชื่อเจ้าของ
อ่า เออ <laughs> มันโดนบ่
ประชาชนคนธรรมดา
อ๋อบ่ต้องมามีมีสามผลงานเนาะ
แม่นกำลังสิมี
ปล่อยออกมาบ่
อยู่แม่นสองสามเพลงกำลังเฮ็ดอีกหลายๆเพลงอยู่
อ๋อ
แต่มีคร่าวๆกับประมาณสองสามเพลงนี่แหละ
กำลัง บ่
แม่น
กำลังเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังสร้างผลงานอยู่ช่วงนี้
ฝากติดตามเด้อ
อ่าเพิ่นก็โอ้ยเมื่อก่อนก็อยู่เมื่อก่อนอยู่อยู่ไสก่อนล่ะ
อยู่น้องน้ำมนต์
เนาะอะ
น้องน้ำมนต์
น้องน้ำมนต์บ่
แม่น
แล้วก็ย้ายไปอยู่ไสอีกบัดนี้
ง่ายชื่อว่าง่ายก็ว่า แบบมันก็ไปเรื่อยๆไปเลยจ้ะ
อ๋อรับงานนอกรับรับงานทั่วไป
แม่นแต่สาระก็บ่ได้ครับไม่บ่เก่ง
<laughs> ไม่ไปจาก
แม่น
อืมเห็นอยู่เคยเห็นไปหม้องหันหม้องนี้อยู่
ไปบางทีก็ไปลินไปหาประสบการณ์
บ่ นำไปอยู่นำวิไสอยู่บ่
ไปอยู่ ไปอยู่
อ๋อ
ไปอยู่นำเลาเลาให้ไปซอยเลา
เออเห็นเห็นเห็นไปอยู่นำวิไสเนาะอยู่หันจักเดือนล่ะอยู่หัน
ตั้งแต่จักสี่ห้าเดือนแล้ว
สี่เดือนห้าเดือน
ที่หาที่แม่นๆ
ปัจจุบันนี่อยู่ไสอยู่ไสปัจจุบันเอาเอาจริง
อยู่สำนักงานแจ้งเดือน
อยู่ไสปัจจุบัน ปัจจุบันนะปัจจุบันเราทำงานอยู่ไสทำงานอยู่ไส
แบบว่า ทำงานนี่บ่
เออ
เราก็ก็อยู่นำพี่ชัยก็แบบว่าเขาเจ้ามีงานเขาเจ้าก็สิแชตหา แล้วก็ก็เฮ็ดเพลงตัวเองนี่แหละเฮ็ดผลงานตัวเองสร้างผลงานตัวเองสร้างช่องเฮ็ดเพลง
อ๋อ อ๋อ คน อ๋อสู้ๆขนาดนั้น
ก็บ่ได้ถึงขั้นว่ามีงานแบบประจำแบบยามมียามบ่
อ๋อ หากแต่ว่าก็บ่ได้อยู่หม้องหม้องใดประจำเนาะ
แม่น
ก็แบบที่ว่าคันไผโทรหาโทรจ้างก็ไปเอิ้นใช้เอิ้นหา
แม่นมันบ่ตำกันจั่งซี้นะเอื้อ
อ่า เอ้าอยู่ไสแล้วเขาบ่ตำกันอยู่ไส
เอาจริงๆงานตำกันเด้
อ๋อ
งานหลายว่าซั่น แต่เราก็บ่มีไผจ้าง
<laughs> อือฮึ
งานตำกันกับฮับบ่
อุ้ยได้อีกสะบัด
<laughs>
บอกมันจะเจ็บสิ
สะบัดสะบัด
ชื่อชื่อได้เกาะชื่อ
YouTube บ่
ชื่อบ่เนาะเจ้าชื่อหยังหั้นน่ะบอก
ปกติก็ชื่อพร
ชื่อพรพรสวรรค์เนาะ
แม่นพรสวรรค์พรซื่อๆก็ได้
หากแต่ว่าหมู่คู่เขาเอิ้นว่าอีหมู่
แต่หมู่เพิ่นเอิ้นอีเตี้ย
อีเตี้ย <laughs>
มันเตี้ยมันเกิดมาแล้วมันน้อย มันบ่ใหญ่จักเทื่อ
เนาะ
แม่น
ก็เป็นนักร้องก็มาจักปีแล้วเป็นนักร้องมาจักปีแล้ว
สามปีสิเข้าสี่ปีนี่
สามสี่ปีแล้วเนาะหากก็
เราก็รู้ว่าตัวเองร้องเพลงเป็น
อ๋อฮัก
แต่กี้ก็บ่รู้
ฮักก็รู้ว่าเออนี่คือการร้องเพลง
แม่น
อ่าก็เริ่มเข้าใจในการร้องเพลงเนาะ
แม่นแต่กี้ก็บ่รู้จักแบบร้องไปซื่อซื่อก็บ่รู้ว่าตัวเองร้องม่วนร้องหยัง และช่วงสิจบ ม.สี่ ประมาณพวกห้าหกเจ็ดปีคือหลังพู้นแหละสิจบแล้วก็
อ๋อ
ไปร้องสร้างบรรยากาศหากร้องเพลงบ่จบจักเทื่อ
อา
แล้วเขาว่าม่วนม่วนเขาว่าแล้วก็เลยก็เลยร้องไปเลยแล้วก็
อ๋อก็มีมีอาชีพเสริมบ่คุมื้อนี้
อาชีพเสริมบ่ก็มีอยู่เฮ็ดข้าวขาย
ทำกับข้าวบ่
แม่นเฮ็ดข้าวเฮ็ดขนมขายเฮ็ดไปเบิดแนวใดมันได้เงิน
บ่
ขายออนไลน์ขายหยังเฮ็ดเบิด
เฮ็ดทุกอย่างเนาะขอให้มีรายได้เข้ามาหาจุนเจือหาเราเนาะ
แม่น มีแต่ให้มันแบบว่ามีรายออกก็ต้องให้มันมีรายเข้า
เอออะฮะบัดนี้สิถามแต่ต้องตอบอีหลีเด้ออย่าไปบ่ได้สิตอบสิถามอีหลีอีกอันนี้ก็ได้
อือบ่ตอบเลยจริงจังแล้วบ่ตอบ
เขาถามว่ามีแฟนแล้วบ่
บ่มี
ฮะ
บ่มี
อืมแม่นบ่
แม่น
ยังบ่ทันมีแฟนเนาะพี่น้องเนาะคนบ่ทันมียังโสดเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น โสด โสด
มีเบอร์โทรหยังก็ใส่ลงไปโลดเด้อเทื่อเผื่อพี่น้องอยากติดต่องาน
เบอร์โทรบ่เก้าห้าหนึ่งสี่แปดห้าหนึ่งสี่
โอ้นี่แหละพี่น้องนักร้องอยู่ฝั่งลาวเนาะคุณภาพดีเกรด เอ อีกผู้หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
สาธุให้เป็นคือเว้าปกติก็ร้องเพลงบ่ถูกคีย์
<laughs> ก็ม่วนอยู่เดะแหละก็เกรด เอ ผู้หนึ่งก็อยู่ในชั้นแนวหน้าก็ผู้หนึ่งคือกันเนาะพี่น้องเนาะ อยู่เมืองสองคอนของเฮานี่แหละ พี่น้องก็คือ
สอง
พรสวรรค์หยังก็ชื่อเดี๋ยวน้ำน้ำ
สวรรค์
นามสกุลหยังก็ลืมแล้ว
หลวงอาสา
หลวงอาสาเนาะพี่น้องเนาะ พรสวรรค์หลวงอาสาหรือว่าน้องเตี้ย
เอ้ยเอิ้นพรเอามันจุงม่วน
<laughs> พี่น้องเนาะผลงานก็มีคือสามผลงานอะไรเนาะเอ้ยยังไรลืมเลยสามผลงานสามผลงานเป็นหยังก็
ผู้สาวชาวนาฮักเขาก็เป็นสาประชาชนคนธรรมดา
เจ้าแต่ผลงานที่สี่ก็สิออกมาไวๆนี่แม่นบ่
แม่นมันก็สิมีพิษกับ
featuring กับไผฮะกับไผอ่ะอับอุไว้ไว้ไว้อุบุ
กับกับ เอส ที เอส
เอส ซี เอส
เอส ที เอส
เอส ที เอส
เอส ที เอส
อ๋อ
อ่าไว้หรือส่ง
ก็สิมี featuring กันอยู่หั้นนะพี่น้อง
แม่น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 
ได้ก็ติดตามผลงานเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเด้อ
เจ้า แต่ว่าก่อนอื่นก็แชร์ให้จ้าล้านได้หลายๆก่อน <laughs>
เนาะเออฝากกดไลค์กดแชร์เราเด้อ
เออ
กด ซับสไครบ์ แบบรัวๆโลด
โดยข้าน้อย นี่แหละเพิ่นมาเมื่อเพิ่นนี่เพิ่นมาเล่นน้ำพี่น้องเพิ่นมาเล่นน้ำเพิ่นมาเล่นน้ำ
เด้อ นี่ เขาอยู่นำกันเด้ดินน้ำ
อืม เพิ่นมาเล่นน้ำนะพี่น้องเนาะนี่แหละเพิ่นมาเล่นน้ำตอนค่ำๆพี่น้อง
มันบ่แดด
อันบ่แดดเลยแหละ มาเล่นน้ำ คนเคยอยู่น้ำกันพี่น้องนี่ อันอื่น
หัวข่อยเบิดเอ้ย
ห่อมากก็ได้ห่อเขามากินข้าวกันกินข้าวแลงอีพี่เด็ดแดนเซอร์เข้ามาเมื่อคืนนี่เข้ามากินข้าวอีพี่ได้เมื่อคืนเออมันอยู่กัน
หนังสืออยู่ไสอันผู้เก่าบ่
บ่บ่บ่
มาแต่ทางไหน
มาแต่โศกไส้แน่ฮะ
มาแต่มาลัยทองนี่
จะคนมาแต่ท้อง
คนเดียวเอาเดียวเลยหาสิบพัน
อันอี อีเตี้ยๆนะบ่
เออนี่นั่นแหละเดี๋ยวมึงเอากูหมู
นี่แหละพี่น้อง มื้อนี้ก็มีนักร้อง เพิ่นมาเล่นนำ
โอ้ย
พรสวรรค์หลวงอาสานะพี่น้องเนาะผลงานของเพิ่นก็มีสามผลงานนะนะ พี่น้องเนาะ เพิ่นมาเล่น อ่ามาเล่นน้ำเอื้อยเพิ่น
เลยน้ำเอื้อย ทำอะไรกิน
ยังบ่มีเลย
มา
อยู่สำนักหนุ่มแสงเดือนนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ฮะ เอาบ่สิสั่งให้
ยังน่ะหกหมอบยังน่ะ
สอง
ยังหาอยู่หากิน
นี่แหละพี่น้อง
หากินหาอยู่
อ่ะ กะ
อะไร
คลิปนี้กะซ้ำนี้ซะก่อนนะพี่น้องเนาะ
โอ้ยบ๊ายบาย
นี่แหละพี่น้องก็ได้สัมภาษณ์เพิ่นกะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ฝากติดตามเพิ่นแน่ น้องสาวพรสวรรค์หลวงอาสาหรือว่าน้องเตี้ยนะพี่น้องเนาะ อายุประมาณนี้ก็เออขอขอบใจไปทาง เอฟ ซี ฝั่งลาวและฝั่งไทยเนาะตอนนี้ก็มันแปดร้อยกว่า sub แล้วพี่น้อง ขอขอบคุณขอบใจไปหลายๆนะพี่น้องเนาะผู้ที่อยู่ต่างประเทศนํ คลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้อง อย่าเจ็บอย่าจน สุขใจสุขกาย สุขสบายดี